แบกศักดิ์ศรีเดินสู้สายคำขอขอไอ้ควาย มายังมวยข้างไทยไม่ยงโยนาวิธีเพื่อไม่มียิงถนนอ่อนคอ
เฮ้ยสีน้องอ่ะ
อะไรวะ
เนี่ยใช่ไหมวะไทยทศมิตรอ่ะ
ตอบเลย
แดงกับเขียวเหรอวะ
แดงกับเขียวอะไร
ไทยทศมิตร
แดงกับเขียวนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เป็นไงดีกูไม่ตอบบางระจันเมื่อกี้ กูเห็นยิงธนงองอาจเลย เพื่ออ่านเพื่อนจะสู้
โถไอ้ มันมีโถไอ้ควายไง
2-1 นะครับ
เย้
ใจเมื่อกี้นะ บางระจันก็มาเหมือนกัน
มาแล้วมาแล้วตั้มมาแล้ว